สวัสดีครับพี่น้องครับ ตื่นยามเช้าว่าแม่น 9 นาฬิกาครับพี่น้องครับ พบกับช่องอ้ายบ่าวโจ้ ตอนนี้กำลังเดินทาง ไปอำเภอเมืองพลครับพี่น้อง ออกจากไฮ่จากนาอีกมื้อนึงครับ เดินทางไปร่วมงานขาวดำครับ พ่อเฒ่าป้า แฟนทางแฟนผมนี่แหละนะครับผม ฝนรินแน่เด้พี่น้อง ออกจากสารคามนะครับ ออกจากบ้านสวน ตอนนี้กำลังเข้าสารคาม ออกจากสารคามไปบรบือ 29 กิโลครับพี่น้อง ออกจากบรบือไปอีก บ้านไผ่ อีกบ่แม่น 30-40 โลบ่ครับพี่น้อง แล้วก็ออกบ้านไผ่ไปเมืองพลอีกนะครับ เมืองพลไปทางหนองสองห้องว่าซั่น เพิ่นส่งโลเคชั่นมา สิฮอดพุ้นจักโมงบุครับพี่น้อง ฝนเริ่มตกแฮงแล้ว เริ่มรินแฮง ให้เบิ่งบรรยากาศครับ ฟ้ามืดคักแน่พี่น้อง เริ่มรินแฮงแล้วครับพี่น้องครับ บ่มีผู้ใดอยากเจ็บ บ่มีผู้ใดอยากเป็นดอก บ่มีผู้ใดอยากตายดอกเนาะครับพี่น้องเนาะ คันเพิ่นฮอดยามเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีผู้ใดอยู่ค้ำโลกดอกเนาะครับ คันบ่ไปหากันนะครับ แต่ว่าบ่มีพี่บ่มีน้อง ยามจั่งซี้มีทีเดียวเนาะครับพี่น้องเนาะ บ่ว่าไผแล้วเนาะพี่น้องเนาะ การสูญเสียครับ บ่อยากให้เกิด ว่าเพิ่นก็มีโรคประจำโต ได้ยินว่าจั่งซั้นล่ะครับ โรคภัยไข้เจ็บทุกมื้อกะรักษาตนรักษาโตเด้อพี่น้อง การอยู่การกินก็ได้ อีกทั้งตอนนี้ก็ได้ยินข่าวว่าโควิดเข้ามาอีกเด้พี่น้อง สายพันธุ์ใหม่นี่ บ่แสดงอาการเด้ครับ ติด อยู่หน่วยงานผมก็ติดเด้พี่น้อง ผู้บริหารก็ติด บุคลากรนี่ติด ติดรอบสองรอบสามเด้ครับ ก็แสดงว่าโรคนี้ก็ยังมีอยู่ครับ ถึงสิเป็นโรคท้องถิ่นแล้วก็ยังมีอยู่ครับ ก็ยังต้องไปรับยานะครับ ผมออกจากบ้าน 2 โมงนะครับ 50 2 โมง 40 ครับ ประมาณ 2 โมง 50 2 โมง 40 สิไปฮอดพุ้นจักใช้เวลาหลายปานใดนะครับ สิเช็คอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง หมายถึงว่าผมสิตั้งเวลาไว้ ใช้เวลา ผมแล่นรถอยู่ประมาณ 70-80 ครับ ทางสี่เลนครับพี่น้อง บ่กล้าแล่นเร็วครับ เพราะว่าฝนตก คันแล่นช้าหลายกะน้อยกว่า 70-80 ผู้แล่นนำก้นกะสิว่าอีกครับพี่น้อง ว้าย ทางสี่เลนแล้วคือบ่แล่นแหน่ ก็ประมาณนี้เนาะครับพี่น้องเนาะ ไปไสมาไสก็ระมัดระวังครับ ฝนตกถนนลื่น อ้าว ตกแฮงแล้วพี่น้อง บาดนี้ สารคามตกแฮงครับ นี่อยู่สี่แยก ศูนย์ราชการสารคามครับพี่น้อง ติดไฟแดงครับ ฝนตกครับพี่น้อง สารคามฝนตก ทางอื่นตกบ่บุครับพี่น้อง เดินทางไปกับลูกชายครับพี่น้อง ชายน้อยสองคนครับ พากันเล่นแต่โทรศัพท์เด้พี่น้อง เดี๋ยวนี้เด็กน้อยตัวมือ สวัสดีครับหน่อยลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับหรือยัง โอเค แยกแก้งเลิงจาน ที่ไปทางบรบือครับพี่น้องครับ ขออนุญาตขับรถก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวไปฮอดพุ้นจักใช้เวลาโดนปานใด เดี๋ยวผมสิอัพนะครับ ข้อมูลลงคลิปให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ ในบริเวณที่ไปร่วมงานมื้อนี้ครับผม สวัสดีครับ